ทักทายพี่น้องปองปายมาพบกับสองสาวครูบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนำมื้อนี้สิพามาเบิ่งวิถีชีวิตแบบชาวบ้านพี่น้องอันนี้คือควายจีนายหรือควายจีโปมหั่นแหละเนาะนี่สาวครูกับน้องไผ่ก็มาขุดจีนายเฮาก็หลังจากที่ว่าเห็นหูมันเนาะเฮาก็มาว่าเอ้ยนี่สองตัวบ่จัก
เดี๋ยวจะหาว่า
เอ้ปกติมันสอนกันได้ยามนี่ นี่เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตื่นเนาะ
นี่ปกติมันสิตื่นเลยนี่เห็นบ่
ตัวนี้มันเป็นตัวผู้เลยนะ
ตัวผู้เฮาสังเกตเบิ่งจากอันนี้มันเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้จากอันปีกมันสี <laughs> สีอันนั้นสีเป็นกระบอกกระแวกหั้นนะผมกูดคือนั่นสิว่าเฮานำเบิ่งแปมเนาะปกติอันมันสิมีสอนกันได้ยามนี่มีบ่บุมีหรือบ่มีเราก็บ่รู้แต่ต้องลองพี่น้องเอ้ย
บ่มี
บ่มีนี่พี่น้องควายนี่เบิ่งเห็นบ่ฮู้มันนี่มันเอาเนี่ยเขาไปกินบ่เอ๊นี่พี่น้องเห็นบ่ให้พี่น้องเบิ่งนำก่อนถึงแล้วนี่นี่คือควายจีน่าเลยพี่น้องเนาะนี่ค่ะนี่มัน
โอ้ยสิตื่นเนาะอุ้ยหอนเลย
2 บาทพี่น้องเอ้ยอุ้ยอุ้ยกะ
นี่มันมีทางแบ่งไปทางแม่นตัวแม่น
เหมือนกันหูปวกเลยคือบ่ทันละสุกเนาะ
เห็นอยู่แล้ว
นี่นะ
ก็สิตื่นอยู่
แม่นอยู่บ่แข็งแท้บ่ธรรมดา
มันว่าเข้าเลยมันมา
สองตัวใครอยู่บ่เห็นสองตัวถึงละเนาะตัวแม่อันนี้คือตัวแม่อันนี้ แบบว่า เอาใบไม้เขาไปกินได้ล่ะ
มันเริ่มจ่อยแล้ว คือสิเป็นตัวแม่
อื้อหือ ดินก็จะแข็งพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ติดปีเลย
อื้อหือ อื้อหือ เฮาก็ขุดไปตามฮูเนาะ บางกล้วยก็อาจสิเลิกนะ
โอ้ ไปเฮา
มันกระโดดแต่อัน อื้อหือ เอฟซีก็ลุ้นว่าซะ ตัวแม่
ตายละ
ซับ
ดีใจจังเลย
ตัวนั้นตัวแม่มันอยากเลิกอยู่เนาะ ตัวนี้บ่เฮ็ดหัว เออ ตัวนี้ตื้น ตัวผู้เด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวแม่
เออ ตัวแม่เนาะ หัน หายกลัวอัน หาคู่หยัง หนึ่งสองว่ะ ทำอีกก็คือ มึง น้ำ จังหวะ
พอแล้ว